สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้วันลอยกระทงนะคะ ในอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ วันนี้เรามีที่ดินมานำเสนอนะคะ เป็นที่ดินติดถนนเลยนะคะ ติดกับอ่างเก็บน้ำคลองยางที่หนึ่งไร่นะคะ แปลงนี้นะคะ ถมให้เรียบร้อยเลย อยู่ที่อำเภอปากพลีค่ะตำบลโคกกวดจังหวัดนครนายกนะคะ ใครกำลังมองหาที่ไว้ปลูกบ้านยามเกษียณนะคะ ค้าขายได้ติดถนน และติดกับอ่างเก็บน้ำคลองยางนะคะ ที่ดีเป็นมงคลที่ของเราเองนะคะ วันนี้ในราคาพิเศษจริงๆ ใครกำลังมองหาสถานที่สำหรับปลูกบ้านนะคะ ใกล้วิวทิวเขาและอ่างเก็บน้ำคลองยางนะคะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ ติดต่ออาจารย์นุนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง แปลงสุดท้ายแล้วนะคะนะชมพื้นที่ได้นะคะนะขอให้ทุกท่านนะคะนะได้มีความสุขนะคะ วันลอยกระทงค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ